สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้นะครับพามาดูรถสวยๆนะครับใช้งานน้อย เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับรถขนาดห้าสิบเจ็ดแรงนะครับ เอ็ม ยู นะครับก็จะเป็นรถขนาดใหญ่นะครับ น้ำหนักตัวเยอะนะครับเหมาะไปกับงานไร่นะครับประเภทใช้ดันดินนะครับหรือว่างานไถนะครับน้ำหนักตัวมันจะเยอะนะครับ ไซส์ใกล้เคียงกับ เอ็ม หกสิบ นะครับแต่น้ำหนักตัวเยอะกว่านะครับระบบเกียร์ก็จะแตกต่างกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Synchro Shuttle นะครับเหยียบคลัตช์หน้าแปดหลังแปดนะครับ คันนี้รถสวยใช้งานน้อยสภาพเดิมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงแท้นะครับสีสันภายนอกสวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ดูเลยนะครับเงาๆนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ นี่แป๊บไฮดรอลิกนะครับ สวยเลยใหม่เลยนะครับเรียกว่าใหม่เลยนะครับชนชนรถใหม่เลยลูกค้าถ้าเกิดหา เอ็ม ยู ห้าเจ็ด อยู่นะครับลอง เหลียวมามองคันนี้นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงแทบไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับนี่ไม่เคยแกะนะครับลูกหมากก็จะเป็นของเดิมโรงงานอยู่นะครับเนี่ย mark อะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ ยางเป็นยางเดิมนะครับโรงงาน คานด้านล่างนะครับยังไม่ค่อยถลอกเลย เนี่ยดู mark ไอ้พวกเอ่อจากโรงงานเนี่ยเห็น mark mark อะไรพวกเนี้ย mark รอยเชื่อมรอยอะไรยังอยู่อยู่เลยอ่ะสีไม่ค่อยถลอกเลย เดิมทั้งคันนะครับคันนี้ เนี่ยดูห้องเครื่องนะครับแห้งๆเดี๋ยวผมถ่ายรายละเอียดให้ดูอีกทีนึง ยางหลังเดิมๆนะครับกระทะล้อนะครับเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยดูไฟเฟยนะครับ เงาๆสวยๆท้ายเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะเลยเนี่ยดูนะครับซ้ายขวา รถมันสภาพใหม่นะครับ ผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดู สภาพมันใหม่เลย อันนี้เอ่อตัวรถติดเป็นผานนะครับผานเจ็ดนะไม่ใช่ผมไม่ได้ให้โรตารี่นะพอดีมันติดมากับรถผมก็เลยถ่ายไปอย่างนี้ก่อน เดิมๆนะครับไม่เคยแกะนะครับ รถสวยเลยใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยดูสติกเกอร์นะครับ ครบหมดเลย นะครับ ครบหมดเลย สวยนะครับหัวน้องหัวน็อตสวยนะครับ ซุ้มล้อไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ เบาะก็ไม่มีขาดเลยนะครับใหม่ๆ เนี่ยซุ้มล้อซ้ายขวานะครับ สีเสนเงาเงานะครับ มาร์กนะครับจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ อ่ะนะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใบดันผานเจ็ดนะครับส่งฟรีทั่วประเทศ เดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์ต่อ อ่ะเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับเสียงเครื่องปกตินะครับ ให้ดูน้ำก่อนนะครับ น้ำปกตินะครับ น้ำไม่ดันนะครับไม่มีฟองนะครับ แต่อันนี้มันมันสั่นเฉยๆนะไอ้น้ำกระเด็นกระเด็นออกมามันสั่นเร่งเครื่องหน่อยก็หายละ ไม่มีไอนะครับ อ่ะนะครับทีนี้รายละเอียดตัวเครื่องก็ปั๊มน้ำตัวหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนหัวฉีดนะครับไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับ ปั๊มเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้เดิมๆหมดนะครับประกงประเกณฑ์เดิมนะครับ นะมันรถใหม่เนาะ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ อ่ะ คอยส่งไอเสียนี่ก็จะมีพ่วงเทอร์โบโรงงานมาด้วยนะครับประกงประเกณฑ์นะครับจะไม่เคยเอ้ยฝาครอบวาล์วจะไม่เคยเปิดนะครับ รถสวยนะครับสภาพใหม่ๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมง เดิมๆทั้งคันไปเดี๋ยวลองขับนะครับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับ ระบบเกียร์นะครับเป็น Synchro Shuttle นะครับหน้าแปดหลังแปดนะครับเกียร์หลักก็จะอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ มีอันนี้ยก หางหลังนะครับแล้วก็จะมี draft control นะครับผม อ่ะฝั่งนี้ก็จะมี เกียร์นะครับช้ากลางเร็วเอ้ยไม่ใช่ ช้ากับเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พี ดี โอ นะครับ on off แล้วก็ไปปรับรอบ ช้าเร็วด้านหลังนะครับ อ่ะ หางหลังก็ขึ้นปกตินะครับระบบไฮดรอลิกนะครับ เดี๋ยวผมไล่ไปเกียร์เร็วนะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับรถ สภาพสวยๆเดิมๆใช้งานน้อยๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงรถใหญ่มันไม่ค่อยมีนะครับ รถมือสองมันก็พูดถึงมันก็จังหวะแล้วก็โอกาสนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะมีแบบ ทุกวันทุกเดือนอะไรเงี้ยนะครับ มันจังหวะนะครับ อ่ะเกียร์สอง high นะครับนี่เกียร์สอง high อ่ะไปเกียร์สาม อันนี้เกียร์สี่นะครับ อ่าโอเคนะครับ เกียร์เดินหน้านะครับ อันนี้ถอยหลังนะครับเกียร์หนึ่ง สองนะครับ นี่เกียร์สาม สี่ โอเคเนาะ เกียร์ก็เข้าได้ปกติทุกเกียร์นะครับท้ายเทยอะไรก็ปกตินะครับไม่ได้มีเสียงอะไรผิดปกติเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับ รถไถ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับห้าสิบเจ็ดแรงนะครับ คันนี้เอ่อตัวรถนะครับมีใบดหน้านะครับแล้วก็ผันเจ็ดนะครับ ราคาผมเปิดไว้เอ่อหกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับรถใช้งานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ ราคานี้ผมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แล้วเดี๋ยวทางร้านจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนกรองทั้งหมดเลยนะครับเช็คระดับน้ำมันไฮดรอลิกให้นะครับน้ำมันเอ่อระดับน้ำมันคันหน้านะครับแล้วก็โคมไฟนะครับเช็คให้ใหม่พร้อมใช้งานนะครับรถสภาพใหม่ๆเลยนะครับ ประหยัดจากรถใหม่ไปได้เยอะอีกนะอ่าก็ลองดูลองตัดสินใจดูนะครับเนี่ยดูสวยๆเลยนะครับ ลูกค้าถ้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูวิดีโอคอลได้นะครับ รถมันใหม่ๆนะครับถ้าเกิดอยากจะดูตรงจุดไหนเพิ่มเติมหรือว่าจะให้ทดลองอะไรก็แจ้งได้นะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าเออมีรถจริงๆนะครับไม่ถูกหลอกนะครับ ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับของผมนะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับ